ไม่มีต่อ วินัย และสิ่งของนั้น ไม่ใช่มี ปัญหาอะไรนักแล้วเพียงแต่ให้มีความรู้เครื่องจักรเครื่องยนต์ กลไกต่างๆ การทำอย่างนี้ลำบากมากกว่าและให้ เห็นศิลปะได้ลึกซึ้งมากกว่า และมีความนิยมกันว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ประเสริฐ ในประเทศชาติบ้านเมืองที่เจริญแล้ว มีศิลปะต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยการกระทำด้วยฝีมือนั้นมีมาก อย่างประเทศของเรานี้ก็เหมือนกัน กล่าวได้ว่าเป็นประเทศหนึ่งที่มี ศิลปะหัตถกรรมต่างๆมาก
สวยไหม
ศิลปะหัตถกรรมต่างๆ
คนไทยมาเที่ยวไทย
ที่ในประเทศของเราได้แสดงออกนั้น
ไม่ไปไหน
ทำให้เราภูมิใจได้ว่า <coughs> เป็นชาติที่มีความ เจริญรุ่งเรืองมาด้วยศิลปะต่างๆตั้งแต่โบราณกาล แม้ในปัจจุบันก็ยังจัดทำกันอยู่ การทำด้วยฝีมือนั้น เป็นที่ยกย่องสรรเสริญกัน ดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้น เพราะฉะนั้น ศิลปะที่พระพุทธเจ้าตรัสสอน ไว้นั้น ก็ถ้าหากว่าเป็นศิลปะของพระหัตถ์ ก็เพื่อต้องการที่จะให้บุคคล ได้ฝึกฝนอบรมตนเองให้มีความชำนิชำนาญในทางฝีมือ ให้มีฝีมือในด้านต่างๆเพื่อที่จะได้จัดทำแม้การเจียรเจียระไนเพชรพลอย หรือการทำด้วยมือของของที่สิ่งของต่างๆ ก็มีประโยชน์เหมือนว่า สิ่งของเหล่านั้นเขาทำขึ้นแล้วใช้ประโยชน์ได้ด้วย
ทางขึ้นสวรรค์นะยาย
ความสามารถของคนด้วย
เบิ่งป้ายน่ะ
ให้เห็นได้ว่าคน
โอเคว่าทางขึ้นสวรรค์
สามารถที่จะประดิษฐ์ประดอยทำสิ่งนั้นๆ บางที ของที่ไม่ใช่มีค่าไม่มีราคาแล้ว ก็เอามาทำให้มีค่ามีราคาขึ้นได้ โดยการประดิษฐ์ด้วยมือ นี้เรียกว่า